สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก ครับวันนี้เราจะมาติดตาม รังผึ้งนะครับ ซึ่ง ผึ้งรังนี้ได้เก็บน้ำหวานไปได้ เมื่อ3 วันก่อนนะครับ ดูนะครับ ครับ แต่บังเอิญผมได้เจอ กับนางพญาผึ้งนะครับ ก็เลยทดลอง จับนางพญา ใส่หลอดนะครับหลอดนางจับนางพญาใส่หลอดแล้วขังไว้ ในที่ รังเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เราจะมาทำการปล่อยนางพญานะครับ ให้กับ ผึ้งนะครับ ดูซิว่า เขาจะยังอยู่ รังเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอมาดูกันครับ นี่นะครับ นางพญา นะครับ จะอยู่ข้างในหลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยกันครับ ครับ ครับได้ทำการปล่อยนางพญา ครับ กลับเข้าไปในรังเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ว่าเขาจะอยู่รังเดิมหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดให้กำลังใจ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ